เรารีบตื่นแต่เช้าลุกขึ้นอย่างเบาแอปที่รักตรวจดูมือถือออไม่โดนเช็คสบายใจละรีบตั้งหลักตั้งที่ซ่อนไว้เอ๊ะหายไปไหนค้นเจออีกแล้วโทษที่รักอยากให้เธอรู้ love อยู่สุดหัวใจ
G Plus Sneaker Unlock Your Style กิฟฟารีนไฮยาพีเซรั่ม Natural Hyaluron ร้อยเปอร์เซ็นต์จากเยอรมนี ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารถั่งเช่าผสมมัลติวิตามิน บี
สวัสดีครับพบกับเราสามคนนะครับผมพ่อบ้านพุทธ
ลิง
โจกับรายการ
พ่อบ้านงานเข้า
ผมขอลาออกครับ
ลาออกทำไม
ไม่ได้แล้วเมื่อวานออนไปวันแรกโอ้เมียถามเลยทำพ่อบ้านงานเข้าอ่ะแล้วเงินเข้าไหนทำไมไม่เห็นเข้าบัญชีฉัน
อ้าว
อ่า
เราไปเข้าไหนอ่ะ
บอกยังไม่ออกไง
งานก็เลยเข้า จริง ๆคำว่างานเข้าเนี่ยมันเป็นคำที่ความหมายดีนะฮะ
ความหมายดี
ก่อนที่จะเป็นแสลงที่วัยรุ่นเฮ้ยงานเข้าแล้วคือเหมือนโชคร้ายจริง ๆ ไม่ใช่ฮะ
งาน
งานเข้านี่คืองานเข้ามาให้ทำ
แล้วงานเข้าเมื่อไหร่ล่าสุด
เมื่อคืนนี่
งานอะไรครับเมื่อคืน
อ่ากินข้าวกับเมียอะไรวะ
คือเป็นเรื่องที่บอกไม่ได้อะเอาง่ายๆเป็นเรื่องที่บอกไม่ได้ใช่ไหม
ครับ
เออเราอย่ากลัวดิ
พี่คิดว่าผมกลัวเมีย
เฮ้ยพี่ไม่กลัวเมียแล้วเหรอ
วันนี้ใครมา เทปนี้
รีบรีบเข้าแข่งแล้วเนี่ยรีบเข้าแข่งแล้ว
นับจากวันนี้เป็นต้นไปนะครับเราก็จะเจอกันจันทร์ถึงศุกร์เก้าโมงห้านาทีนะครับทางช่อง WORKPOINT หมายเลข ยี่สิบสาม
ครับ
พุทธลิงโจ๊กกับพ่อบ้าน
ตัวจริง
อะไรวะ มันต้องพูดว่าอะไรตัวนี้
ตรงนี้ก็ไอ้ไอ้พุทธส่งมาปุ๊บตรงนี้ต้องบอกว่า
พ่อบ้าน
ตัวจริง
ไอ้ยางานเข้าคนเดียวเลย
เราไม่ต้องอะไรมากมายเราเชิญแขกเลยดีกว่า
ช่วงอะไรช่างมัน เราจะเชิญแล้ว
เออพ่อบ้านตัวจริงอย่างพวกเรานะครับเรียกว่าพ่อบ้านตัวจริงนะนี่ก็ตัวจริงนี่ก็มีลูกแล้วอันนี้ยังไม่มีลูกก็เป็นพ่อบ้านตัวจริง
รอมีรอ
รอมีลูกอ่ามีเมียแล้ว
มีเมียแล้วคือตัวจริงหมด
ตัวจริงหมด
ครับ
อ่าพ่อบ้านตัวจริงตอนนี้คือแบบไม่ใช่คนธรรมดาใช่ไหมที่จะมาในรายการของเรานะอันนี้ตัวจริงแบบสุดๆเลย
คนนี้ผมให้ความเคารพนับถือมากเลยเพราะว่าคือหนึ่งเขาเป็นคนในวงการบันเทิงมาก่อนแล้วปัจจุบันนี้เป็นเจ้าสัวและมีธุรกงธุรกิจแตกลายไปเยอะมาก
โอ้โห
เป็นบุคคลที่แบบน่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างมาก
นะไปพบกับเจ้าสัวคนใหม่ของเมืองไทยครับ
นั่นก็คือคุณเชษฐนา
เย้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่เชน
สวัสดีครับโอ้โห โอ้เดี๋ยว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 
ทีมงานน้ำน้ำน้ำ
ผมชื่อโจครับ น้องพุทธครับ ยี่สิบแปดเองครับผม
ขอบคุณครับ
ครับผม
ผมลิงครับผมลิงครับ
เขาอึดอัด อายุยี่อายุยี่สิบแปดแต่ว่าหน้าเหมือนขาดคอลลาเจนไปเยอะเลยทำไงดีฮะ
เออนี่แหมแหมไอ้นี่แล้วมันพูดมันจั่วมันจั่วอย่าเลยมันจั่วอยากมีเปิดคนทำ
พอแล้วพอแล้ว
เขาไม่สบายเลย
เดี๋ยวเรื่องเรื่องเรื่องของขายของอะไรเงี้ยเดี๋ยวคุยแต่ว่าผมมาติดตาม อินสตาแกรมของ คุณเชนธนา
ครับ
อะไรนี่เราอะไรเนี่ย
ทีมงานนะทีมงานเขาดูไม่ดีมันมีเม็ดเลย
ติดอยู่ติดอยู่
เดี๋ยวไปปรึกษาทีมการตลาดแล้วกันเอาไปคนละแบรนด์เลยแล้วก็เซ็นสัญญาไป ห้าปี
มึงพูดแล้วนะเชนมึงพูดแล้วนะ
คำพูดเราอะคำพูดเราเหรอ
คำพูดเรามันดูไม่ดีเหรอดูดูไม่ให้เกียรติ
เขาให้งานเราขึ้นทำไมอะ
อ๋อเหรออ๋อ พูดเองพูดเองนะอย่าขับคำนะพูดเองนะเออเอางี้มาคุยหน่อยเห็นบอกว่าพี่พุทธบอกว่าขึ้นบ้านใหม่แล้วตอนนี้เข้าไปอยู่ในบ้านใหม่เป็นไงมีความสุขไหม
ก็ก็จริงๆต้องบอกว่าเป็นชีวิตที่ไม่คุ้นเคยเราก็อยู่ที่ออฟฟิศเนี่ยคือนอนนอนชั้นสี่ทำงานชั้นห้าเราก็อยู่ออฟฟิศมาตลอดหกปีกับภรรยาเนี่ยนะแล้วทีนี้ก็เหมือนแบบพอได้มาอยู่อ่ะไม่ชินเพราะว่ามันมันเดินไกลขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเหมือนปกติเราอยู่แค่ชั้นสี่ชั้นห้า
อ๋อก็คือลงทำงานขึ้นลงกันอยู่เนี่ยเด็กน้อยก็อยู่ในนั้นแหละใช่ป่ะ
ใช่ครับลูกลูกก็เลี้ยงที่ออฟฟิศ
มาวันนี้โอ้โหบ้านแบบใหญ่มากนะ
ก็อย่าเรียกว่าบ้านฮะ
เรียกอะไร
บ้าน
เดี๋ยว
นี่นี่นี่ดู
เป็นคนแบบนี้เหรอ
ทีมงาน ไปเอาภาพเครื่องหัดใครจาก Google เนี่ย
บ้านเอง
นี่ search เออดูแล้วเหมือนแบบพระราชวังบ้านปืนอารมณ์ประมาณนี้เข้าใจป่ะนี่
วันทำบุญบ้าน
ทำบุญบ้านนึกว่าแต่งงาน
เออไม่จริงๆมีสินแสแบบว่าที่เรานับถือมากแล้วเขาบอกว่ามันจะมีพิธีโบราณอยู่ให้ใช้สเกลนั้น
อ๋อทำแบบนั้นแล้วมันช่วยส่งเสริมอะไรพิธีโบราณ
ใช่ อันนี้ความรู้สึกส่วนตัวนะผมก็รู้สึกว่ามันช่วยอยู่เพราะมันจะมีช่วงที่แบบเป็นมงคลเป็นถือนู่นถือนี่เป็นประเพณีอะไรอย่างเงี้ยเราเป็นคนที่เชื่อเรื่องฮวงจุ้ยด้วยอะไรเงี้ยต้องอยู่บ้านให้ครบหนึ่งร้อยหกสิบแปดชั่วโมงเราก็รู้สึกว่าเรามีช่วงที่แบบโอ้โหเหมือนรับรับลมจากบ้านเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยมีมีช่วงนั้นอยู่
เขาให้อยู่ต่อเนื่อง
ใช่ครับ
คล้ายๆกักตัว
อะไรอย่างนั้น
เห็นคุณทำคุณทำบ่อปลา
ปรับฮวงจุ้ยตัวเอง
อะไรอย่างนั้นเลยใช่ป่ะ
ใช่ครับ
ทีนี้คือเราได้เห็นภาพบ้านอะไรไปแล้วโอ้โหใหญ่โตอลังการ
เขาเล่าลือใช่ไหมเขาเล่าลือว่าบ้าน
เขาเล่าลือ
ว่าบ้านเนี้ยราคาไม่ใช่เบาๆเลยแต่มันมาด้วยน้ำพักน้ำแรงนะบอกคุณผู้ชมก่อนใช่ป่ะพี่พุทธมันมาด้วย
ใช่
ด้วยด้วยความเป็นน้ำพักน้ำแรงของพี่เชน
ครับผมก็ตัวบ้านจริงๆเนี่ยถ้าถ้าเป็นราคาบ้านเนี่ยคือหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดล้าน ใช่
เห็นว่าตกแต่งไปอีกถูกป่ะ
ตกแต่งอีกประมาณสามสิบสามล้าน
เพราะว่าต้องปรับผมเคยไปเหยียบบ้านเขาวันที่แบบไม่ได้อยู่อ่ะเปิดปุ๊บรั่วตรงนั้นไอ้นี่ลมไม่เข้าไอ้นู่นอย่างนี้เลยพอเปลี่ยนใหม่ดีมากลูกเมียทุกอย่างมันดีขึ้นเลยใช่ไหมพี่
ใช่ก็ถือว่าชีวิตดีขึ้นเยอะ
เออ
ห้องไหนใช้เงินเยอะสุดครับ
นึกว่าใช้งาน ฟังแล้วนึกว่านึกว่ามันถามว่าใช้งาน
ถ้าถ้าห้องที่ใช้เงินเยอะสุดน่าจะเป็นเป็นห้องนอน
ห้องนอน
เพราะว่าคือจริงๆเนี่ยต้องบอกว่าบ้านหลังนี้ทำเพื่อภรรยาดีกว่าคือตู้เสื้อผ้าเนี่ยมีประมาณสิบหกตู้ใช่ไหมของเราเนี่ยตู้ครึ่งอีกสิบห้าตู้เนี่ยของเขาแล้วก็มีอ่างอาบน้ำมีอะไรก็อันนี้จะหนักสุดก็ก็เฉพาะเฉพาะห้องน้ำก็ปาไปหลายล้านแล้ว
ขออนุญาตนะครับผมจะสอบถามข้อมูลที่ว่า
โอ้โหเครียด
จริงจังบ้านหลังนี้เนี่ยคือใช้เวลาทั้งหมดกี่ปีก่อนที่จะเข้าไปอยู่ครับ
สุดยอดให้เป็นจังหวะด้วยเป็นจังหวะด้วย
ไม่ถ้าเอาจริงๆแล้วตั้งแต่ดาวบ้านหลังนี้ก็คือสามปีพอดีก็ใช่ทั้งแบบออกแบบทั้งนู่นทั้งนี่ทั้งติดปัญหาธุรกิจด้วยอะไรเงี้ยก็สามปีกว่าจะได้เข้าไปอยู่
อย่างบ้านของคุณเชนนี่คือเขาเรียกสไตล์ไหน
จริงๆถ้าในในมุม interior เนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็น colonial colonial คลาสสิกแล้วก็คือมันจะแล้วแต่ว่าเราจะไปเพิ่มอะไรแต่ว่าหลักๆจะเป็น colonial คืออาจจะแบบดูเหมือนโบราณนิดๆ modern หน่อยๆ
มันคือมีความผสม
ใช่ครับ
เหมือนกับเชื้อโคโรนาเนี่ยมันยังใหม่อยู่มันยังใหม่อยู่
ไม่ใช่
มันอยู่
colonial
มันจะเป็น colonial
ไม่น่าเล่น
ใช่แต่คุณชอบ
ผมชอบอะไรแบบเนี้ย
ชอบผมชอบ
พูดซะอยากพูดซะอยากใส่ face shield เลย
เออบ้านสไตล์บ้านสไตล์
colonial
colonial แต่พออยู่แล้วมันมีความสุขนะความสุขเวลามีบ้านมันต้องมีบ้านมีพ่อบ้านมีแม่บ้านแล้วก็มีลูกนี่
เดี๋ยวช่วงหน้าเจอกับภรรยาของคุณเชนธนาดีกว่า
ครับ
ดีเลยครับ
อะไรวะ
อะไรวะเออธุรกิจเขาคือมีปัญหานะ
ลองกดเครื่องคิดเลขซิว่าจริงๆแล้ววันนี้เรามีภาระเท่าไหร่ total ออกมาคือติดลบหกสิบหกล้าน
พยายามเข้าใจเขาแล้วก็ไม่สร้างปัญหาเพิ่ม
G Plus Sneaker Unlock Your Style คอดี้พลัส ถังเช่าที่อาจารย์วิโรธมั่นใจ โครจิคอลลาเจนจากอามาโดชงแล้วใสไม่มีสี
เมื่อกี้นี้คุยกับท่านเจ้าสัวไปแล้ว
ครับผม
คราวนี้มาคุยกับซ้อหน่อยซ้อมานั่งอยู่โอ้โหแสบตา
โอ้โห
ขาวมากเลยฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เราไม่ต้องเราไม่ต้องเราไม่ต้องเราเดี๋ยวไปไหว้ที่บ้าน
ซ้อเจมส์กนิกาสวัสดีครับ
ซอเจมส์ซอเจมส์สวัสดีขอบคุณมากอุตส่าห์มาเปิดเปิดบ้านให้กับพี่นะ
ยินดี
เข้ามานะ
ปกติเขาไม่ยอมมาออกมาสัมภาษณ์เลยเขาขออยู่บ้าน
เออพี่ก็ขอบอกว่าเออมาหน่อยมาดูสัตว์เลี้ยงในรายการพี่นี่ ไอ้นี่เขาชอบหมาบ้านนี้เขาชอบหมา
น่ารักด้วยใส่แว่น
เออ
เบรกเบรกที่แล้วคุยกันไปเรื่องบ้านโอ้โหอลังการใหญ่โตใช้เวลาสร้าง สาม ปีเสริมนู่นนี่นั่น พอได้เข้าไปอยู่แล้วเป็นไงบ้างครับ
ได้ล้มตัวนอนลงบนที่นอนแล้วเราก็มองแบบมองฝ้ามองเพดานที่มัน
มีอะไรบนฝ้า
มีโคมไฟ
ไอ้นี่ไอ้นี่จะให้มีปาฏิหาริย์ไม่เพราะว่าที่ที่คุยกับพี่เชนไปอ่ะเขาบอกว่าเพราะว่าฮวงจุ้ยเพราะว่าการปรับบ้านปรับอะไรเงี้ยมันมันยาวนานกว่าจะเสร็จไง
ใช่ค่ะ
ปรับมันดีต่อธุรกิจ เพราะว่าเคยคุยกับพี่เชนอ่ะธุรกิจเขาคือมีปัญหา ห้าหกสิบล้านที่เจ๊งนะหมายถึงว่าปัญหาเกิดขึ้นเป็นหนี้เท่านั้นใช่ป่ะพี่เชน
คือตอนนั้นช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
ใช่ค่ะ
สอง สอง สองปีก่อนช่วงนั้นก็จะมีดราม่าอาหารเสริมอะไรเงี้ยตอนแรกก็คิดว่าแบบไม่มีทางโดนแน่นอนเพราะว่าเราทำถูกตั้งแต่ปีห้าเจ็ดอ่ะจดทะเบียนบริษัทถูกต้อง
เอกสารถูกต้องการตรวจ
โฆษณาแม้กระทั่งโฆษณาเราก็ขออนุญาตแต่แบบสิ่งที่แบบว่ามาพาดพิงเนี่ยคือเป็นคำถามเฉยๆว่าถูกหรือเปล่าคนก็หาว่าเราผิดเลยแล้วเราก็คิดว่าไม่กระทบแต่สุดท้ายเนี่ยฝืนได้อยู่ประมาณหกเดือนพอหกเดือนเนี่ยเงินเก็บที่แบบทำมาตั้งแต่ปีห้าเจ็ดเนี่ยเก็บอยู่ประมาณสี่สิบล้านหมดเกลี้ยงเลยแล้วตื่นเช้ามาเนี่ยลองกดเครื่องคิดเลขซิว่าจริงๆแล้ววันนี้เรามีภาระเท่าไหร่ทอทออกมาคือติดลบหกสิบหกล้าน
โอ้
วันนั้นประมาณวันนั้นก็คือช่วงนี้เลยเป็นช่วงวันเกิดผมเมื่อปีปีหกหนึ่ง
ปีหกหนึ่ง
กรกฎาคมปีหกหนึ่ง
Happy birthday to you
เออให้กำลังใจ
จะขอบคุณมากพี่
ช่วงวันเกิดแล้ว
เออช่วงวันเกิดให้กำลังใจ
ก็เลยก็เลยหนักช่วงนั้นหนัก
ให้กำลังใจกันไหม
คือคือจริงๆถ้าถ้าท้าความไปตอนช่วงนั้นคือเจมกำลังกำลังลุ้นว่าน้องอ่ะจะติดไหมโทรไปที่โรงพยาบาลแล้วบอกว่าเอ้ยขอเข้าไปตรวจเช็คได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีจังหวะที่ได้ยินเสียงหัวใจลูกครั้งแรก
เออก็คืออันนั้นน่ะอันนั้นคือถ้าเกิดว่าใครแบบมาถามผมว่าสู้มายังไงวินาทีหัวใจลูกเต้นนี่แหละมันแบบ
มันคือกำลังใจ
เรามีเรามีสติขึ้นมาทันทีเลยว่าสุดท้ายแล้วเราสู้เพื่อเขานะ
เพื่อคนคนนี้ที่กำลังมีหัวใจเต้น
ขึ้นมา
ไม่น่าเชื่อเลย
เสียงมัน
เออขนลุก
ผิวแห้งจังเลยฮะ
โถ่ไอ้บ้า
เวลามีเรื่องเจ็บป่วยอะไรเงี้ยพยายามอย่า search Google
เออจริง
ตายทุกคน
จริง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 อันนี้เรื่องจริงภรรยาผมก็เป็น
ผมก็ตายมาหลายรอบแล้วครับ search เข้าไป
มันมีความเจ็บปวดนะ
ใช่แล้วมันแล้วมันกังวลมากกว่าเดิม
มันทำให้เครียดมากกว่าเดิม
ใช่ใช่
หาหมอดีกว่าเฮียเคยได้ยินไหมครับว่าเก่งไม่กลัวกลัวเฮง
เคยอยู่นะเคยอยู่คือน
อกจากฮวงจุ้ยบ้านที่เล่ากันเนี่ย
เออ
ที่บ้านต้องมีของดีอะไรหรือเปล่า
ถ้าถ้าเป็นความเชื่อก็มีนะถ้าที่ออฟฟิศก็คือจะเป็นพระพิฆเนศต้องบอกว่าตั้งแต่เป็นนักร้องแล้วคือเหมือนอ๋อนี่นี่มีมีองค์องค์ที่ติดตัวอยู่
ครับ
อ่าอันนี้จะเป็นองค์เล็กที่แบบว่าเริ่มต้นตั้งแต่เป็นนักร้องเลยคือองค์เนี้ย เป็นจุดที่ทำให้ผมเนี่ยเริ่มเริ่มพลิกว่าเราเชื่อมากขึ้น จากที่ตอนแรกเราเป็นเด็กวิทย์เด็กแบบโครงการฟิสิกส์อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะไม่เชื่อเลย ทีเนี้ยช่วงเป็นนักร้องเนี่ยก็มีคนมาชวนทำประธานเขาจะหล่อเก้าองค์ องค์เป็นแสนเลย เราก็บอกโอ๊ยไม่ไหวหรอกประทงประธานตอนนั้นนักร้องเราหักภาษีแล้วหักอะไรเราเหลือ สามสี่ พัน
ชีวิตนักร้อง
น้ำตาจะไหล
พูดถึงอดีต
เราก็เลยช่วยช่วยเขาไป สองพัน บอกองค์ไหนก็ได้เราขอร่วมสักองค์แล้วกันอะไรเงี้ยแล้วไปไปมาๆผ่านมา สองสาม ปี จนมามีออฟฟิศแล้วซื้อตึกก็เลยนึกถึงองค์นั้นขึ้นมาว่าแบบเอ้ยไม่รู้ยังอยู่ไหมเพราะว่ามูลค่ามันแพงอ่ะก็เลยคิดว่าคงอาจจะมีเหลือสักองค์นึงน่าจะมีคนยังไม่เช่าสุดท้ายเหลือองค์สุดท้ายจริงๆจากเก้าองค์เหลือองค์สุดท้ายก็เลยเช่าองค์ที่ออฟฟิศเนี่ยมาแล้วก็เชิญท่านมาที่ออฟฟิศ
เจมยินดีทุกครั้งหรือว่ามีส่วนในการทำแบบทำให้หัวใจเขาแบบว่าถ้าเกิดมีปัญหาอะไรคุณเข้าไปช่วยดูแล
คือคือจริงๆอ่ะของเราอ่ะเหมือนทำงานธุรกิจตรงนี้เราสร้างมาด้วยกันตั้งแต่วันแรกเราจะรับรู้ตลอดเลยว่าเขากำลังเผชิญกับปัญหาอะไรอยู่สิ่งที่เราช่วยได้มากที่สุดก็คือไม่สร้างปัญหาเพิ่ม
โอ้โหเก่งเก่งมากเลย
คือ
ช่วยให้กำลังใจ
ช่วยให้กำลังใจอย่างน้อยก็คือ
เมียกูฟังด้วยนะ
ว่าทำไมคิดในใจเหมือนกันเลยคุณพ่อบ้านลิง
อีพุทธหันมา อีพุทธหันมา
เราเป็นพ่อบ้านที่รู้ใจจริง
ๆสามคนฟังพร้อมๆกัน
ใช่ค่ะก็คือคือเราก็รู้สึกว่าเขากำลังเผชิญในสิ่งที่ยากอยู่แล้วเขากำลังแก้โจทย์ที่ยากที่สุดอยู่แล้วเราเราอยู่ข้างเขาเรารับรู้เหมือนกันว่าเขากำลังเจอกับอะไรพยายามเข้าใจเขาแล้วก็ไม่สร้างปัญหาเพิ่ม
ใช่แต่แต่ชอบมากวันไหนเหนื่อยมากๆเนี่ยเขาจะไปสั่งก๋วยเตี๋ยวเป็ดแถวบรรทัดทองมาให้ผมกินคือมันหายเหนื่อยเลยคือเขาจะมีจังหวะอย่างเงี้ย
ให้ลืมจากเรื่องที่แบบต้องเครียดอยู่แล้วเพราะว่าบางทีเราทานข้าวเราก็ไม่อยากมานั่งคุยเรื่องเครียดแล้วบอกงั้นงั้นเราพักเรื่องงานก่อน
สบายสบายมีความสุข
ใช่
คือเขาดูแลกันด้วยความรู้สึกด้วยคำพูดด้วยแต่ว่าก็ต้องมีดูแลกันด้วยแบบสิ่งของด้วยใครที่อยากจะ
ผิวพรรณ
ที่ดี
ดูแลตัวเอง
คอลลาเจน
ผมจำไม่ดีผมกินคลอโรฟิลนานมาก
เอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยววันนี้วันนี้เอาโปรที่ทุกคนต้องแบบว่าหยิบมือถือแล้วมือมือสั่นเลยนะ
มือสั่นเลยนะ
แล้วต้องโทรให้ทันเป็นโปรที่แบบว่าให้เฉพาะรายการนี้เลยนะครับ
โอ้โหสุดยอด
งั้นเตรียมเลยนะงั้นเตรียมเลยนะแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเอามือถือให้ภรรยาก่อน
ไปถ่ายละครใช่ไหมมึงไม่ต้องพูดมากหรอกเนี่ยมึงจะไปถ่ายละครใช่ไหม
รู้ทันไง
อ่ะพุทธไปถ่ายละครนะครับแล้วเดี๋ยวเจ๊มาแทนนะฮะเจ๊หนูแหม่มมาด้วยนะครับผมแป๊บเดียวเดี๋ยวกลับมาพ่อบ้านงานเข้า
แล้วช่วงนั้นน่ะคุณพ่อล้มลงไปพอดีเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะช่วยอะไรสักอย่างหนึ่ง
พี่เชนเขาเป็นกังวลมากเพราะว่าคุณพ่อเขาต้องใช้ไม้เท้าค้ำแล้วคุณหมอบอกว่าต้องค้ำประมาณหนึ่งปีเราจะเอาส่วนผสมอะไรที่ดีที่สุดเอามาเพื่อคุณพ่อเราทาน
เย้
เจ๊ข้างบ้านมาแล้วสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เจ๊มาเนี่ย
เจ๊ข้างบ้าน
เจ๊มาหนึ่งพาเรื่องวุ่นวายกับเรื่องดีๆ
อันนั้นลืมไปได้เลยข้อแรกวันนี้เรามาแต่เรื่องดีๆและโปรดีๆ
ครับ แม่ตั้งแต่เขาย้ายเข้าบ้านนี้อะไรก็ดีหมดเลยนะจริงๆนะ
ชินหรือยัง
ก็กำลังปรับตัวอยู่ค่ะก็จะมีแบบว่าเรื่องการตั้งเวลาว่าเอ้ยจะออกจากบ้านกี่โมงเนี่ยอาจจะต้องยังมีจูนๆกันบ้าง
ใครจูนเราจูนหรือลูก
เนี่ยจูน
สิ่งดีๆมีมาสิ่งดีๆมา
ไม่ได้
อ่ะงั้นเข้าเลย
คอลลาเจนค่ะพี่เจน
ใช่ อย่างที่บอกพอแบบว่าเราปรับดวงปรับอะไรเงี้ยกลายเป็นว่าอันนี้ก็ขายดีด้วยแล้วช่วงนั้นน่ะคุณพ่อล้มลงไปพอดีเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะช่วยอะไรสักอย่างหนึ่งที่เราช่วยได้
คือตอนนั้นคือพี่เชนเขาเป็นกังวลมากเพราะว่าคุณพ่อเขาต้องใช้ไม้เท้าค้ำแล้วคุณหมอบอกว่าต้องค้ำประมาณหนึ่งปีซึ่งจิตใจของคนสูงอายุอ่ะเขาก็จะรู้สึกว่าแบบเอ้ยเขาจะไปไหนก็ไม่ได้แล้วแล้วด้วยความที่เขาเป็นลูกชายเขาก็แบบต้องทำโปรเจกต์นี้ให้สำเร็จเออเจมก็เลยเป็นหัวหน้า อาร์ แอนด์ ดี ก็คือเราจะเอาส่วนผสมอะไรที่ดีที่สุดเอามาเพื่อคุณพ่อเราทานคนส่วนใหญ่ที่ไม่ยอมกินคอลลาเจนเพราะมันมีกลิ่นคาว
และตัดปัญหากลิ่นคาว
และมีสีแล้วก็มีน้ำตาล
นี่เลยเดี๋ยวจะชงทิ้งไว้ให้ดูด้วย
ก็เลยมาคุยว่าเราต้องตัดไอสิ่งที่คนเขาไม่ทานออกไปเออเลยเลยมาเป็นคอลลาเจนตัวนี้
ใช่เนี่ยเดี๋ยวเราคนทิ้งเอาไว้เลยคือตอนนั้นอ่ะพอเราคุยกันปุ๊บเราก็รู้สึกว่าใช่ครับคนแค่นี้เนี่ยทิ้งไว้เลย
อันนี้เบาหวานกินได้ไหม
กินได้ครับเพราะไม่มีน้ำตาลเลยสุดท้ายที่สุดเนี่ยพอคุณพ่อได้ลองทานนะฮะประมาณสามเดือนเนี่ยแกรู้สึกว่าแกมั่นใจมากขึ้นจนมีอยู่วันหนึ่งแกก็รู้สึกว่าอยากจะออกกำลังกายพอทีนี้เนี่ยพอแกได้เริ่มแบบว่าครึ่งบนก่อนว่าแบบว่าเริ่มออกกำลังกายแกก็เริ่มมั่นใจ
เริ่มได้ละ
ใช่แล้วก็เริ่มแบบว่าเริ่มเดินช่วงแรกๆเนี่ยก็อาศัยว่าเดิน
เร็วมากนะ
ใช่ครับ
จากที่คุณหมอบอกว่าเป็นปีอ่ะ
ช่วงแรกๆแกก็อาศัยแบบเดินเหมือนไมเคิลแจ็คสันน่ะเดินแบบน่าจะทิ่มน่าจะทิ่มไปดูโรงงาน
ไอ้นี่ก็เอาบ้า
เอาเขาจริงๆเดินเนี่ยเดินแล้วก็พอสักพักเนี่ยพอพอเสร็จแล้วแกก็เริ่มจริงจังจนตอนแรกเนี่ยเรากำเงิน สองหมื่น นะคิดว่าไปร้านขายยาเนี่ยเราจะไปซื้อรถเข็นสุดท้ายเนี่ยเงินก้อนเดียวกันแต่เปลี่ยนไปซื้อลู่วิ่งแล้วก็ให้แกเริ่มเดินเริ่มเดิน
คนละเรื่องเลยนะ
ใช่ครับพอเดินบนลู่วิ่งเนี่ยสักพักก็เริ่มวิ่งทุกวันนี้คือวิ่งวันละสามสิบนาทีในวัยเจ็ดสิบปีทีนี้กิจกรรมก็เลยเปลี่ยนเปลี่ยนเลยกลายเป็นว่าผู้สูงอายุที่แบบวิ่งวันละสามสิบนาทีปลูกต้นไม้ทำอะไรต่างๆตรวจโรงงานได้หมดเลย
แล้วคุณพ่อคือเขาทานใส่ในกาแฟดำที่เขาชอบ
ก็คือไม่ลืมไม่ลืมแน่นอน
ทานทานในสิ่งที่ตัวเองชอบอยู่แล้วสามารถผสมได้หมดทุกอย่าง
อ๋อมันมันไม่ทำลาย
ไม่ทำลายอะไรเลยนี่เป็นสูตรเฉพาะของอามาโดนะฮะและจริงๆอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยก็คือพรีเซนเตอร์ของเราหรือว่าจริงๆก็คือถือว่ารุ่นเดียวกันนะแต่ว่าแก่กว่าใบเฟิร์นหน่อยนึงนะ
รุ่นเพื่อนก็ได้ค่ะ
รุ่นเพื่อน
โอ้ เอาเมียตัวเอง บ้าบอ
เออตอนแรกซ่อเนี่ยจะเป็นพรีเซนเตอร์แล้วล่ะซ่อบอกว่าไม่ว่างเลี้ยงลูกก็เลยเอาใบเฟิร์นมาแทนละกัน
ใช่แบบวัยรุ่นอย่างผม
ครับ
อะไรนะ
ควรจะทานไหมหรือควรจะฉีด
เออไม่แต่อันนี้ผมเรื่องจริงผมมีความในใจนะผมเคยไป search ประวัติพี่โจ๊กดูเฮ้ยอายุเท่าๆเราเลยนี่หว่าเออตอนแรกเรานึกว่าเป็นรุ่นพี่ชายเรา
เธอเอาหมดนี่ให้พี่โจ๊ก
เฮ้ยเฮ้ย ใสอีกแล้ว
มันใส่
มันใสเนี่ยคือพอชงออกมาคือหลายคนจะคิดว่าเอ๊ะน้ำเปล่าหรือเปล่า แต่ว่าอันดีของเราก็เอาไป test นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนั้นช้อนไม่ใช่น้ำ
โอ้โหถึงว่านึกว่าน้ำเขาเหนียว
เออ
หลังจากที่หลาย ๆ คนลองใช้ feedback เป็นยังไงบ้าง
ตัวเองอ่ะเป็นผู้ใช้จริงเลยละกัน พอหลังจากที่เราให้นมลูกคลอดลูกเสร็จแล้วให้นมลูกจนจนครบแล้วจนลูกเขาเราทำหน้าที่แม่สมบูรณ์
ปั๊มมาไว้เต็มตู้เลย
ก็เป็นอย่างทุกวันนี้
อ๋อผมไม่ได้แก่บังเอิญหรอกแคลเซียมไปกับลูก
ไม่ได้คลอด
เราไม่เกี่ยวอันนั้นเมียเขาพูดถึงเมียแต่เราอะมันเสื่อมเองเสื่อมอันนี้เสื่อมเพราะอะไรทำงานหนักใช้งานเยอะ
จริง ๆ แล้วควรดูแลตั้งแต่เมื่อไหร่
คอลลาเจนอ่ะมันมีอยู่ในคนของทุกคนใช่ไหมคะ ยิ่งอายุมากขึ้นอ่ะมันจะผลิตได้น้อยลง มันจะลดลงตามการใช้งานร่างกายใช่ก็ต้องกินเพิ่มเข้าไป
และอย่าลืมคุณผู้ชมค่ะ เวลาเราจะหาอะไรเสริมหรือเติมเข้าไปเนี่ย เราต้องดูก่อนจากผู้ที่รีวิวจริง จากผู้ที่ผลิตจริง ๆ พี่ลิงเห็นแล้วเป็นไง ชอบไหม
มันใสมากเลยมันเหมือนไม่มีใส่อะไรลงไปเลยอะ
ไม่อยากให้
พอมันเป็นแก้วใสแบบนี้ทุกคนก็เกิดคำถามว่า
ว่าเอ้ยมันยังมีคอลลาเจนหรือเปล่า
มันยังมีไหม
อันนี้เราก็ไป test ก็เจอโปรตีนเนี่ย เก้าสิบแปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ที่อีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าคือวิตามินซี คือจริงๆถามว่าทำไมเป็นโปรตีนเพราะว่าคอลลาเจนทำมาจากปลาปลาก็คือโปรตีน คือพอเป็นโปรตีนปุ๊บก็ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอได้ด้วยครับผม
เพราะฉะนั้นพูดกันขนาดนี้ถ้าไม่จัดโปรก็ไม่ใช่เสี่ยแล้วล่ะ
ใช่แล้วนะฮะวันนี้วันนี้ก่อนไปโปรโมชั่นคือต้องบอกว่าเราอะขายมาปีหนึ่งแล้ว ผมก็เชื่อว่าคงเคยเห็นกระป๋องทองบ้างแล้วแหละ วันนี้สำคัญที่ของแถมที่เอามานะครับ
ครับ
วันนี้ของแถมเนี่ยเป็นครีมนะฮะที่ทำมาจากพีชแล้วก็สารสกัดจากตะบองเพชรคุณสมบัติที่จดชื่อเนี่ยคืออิมนัมนะครับมาจากเกาหลีนะฮะตะบองเพชรมีคุณสมบัติคือกักเก็บน้ำเราก็ทาเป็น sleeping mask ทาแล้วสามสิบ
คือจะบล็อกเอาไว้ความสดชื่นความชุ่มชื้น
ถ้าใครที่แบบอยู่แอร์เยอะตากแดดเยอะก็โบ๊ะสามสิบนาทีแล้วล้างออกก็ได้ก่อนนอนหรือว่าโบ๊ะแล้วนอนไปเลยก็ได้ใช่ครับอันนี้คือหลายๆคนอาจจะรีวิวว่าพอมันเป็นอิมนำอิมนำเนี่ยเขาจะเรียกกันว่าครีมอิ่มน้ำเพราะมันทำให้ผิวเนี่ยรู้สึกว่า
มีความหมายประเทศเราด้วย
เออมันมาอย่างนั้นใช่เดี๋ยววันนี้แถมฟรีไปเลยนะห้าร้อยสายแรกนะครับสองกระปุกกระปุกนึงเนี่ยห้าสิบกรัมนะคือหลายคนเคยซื้อครีมอ่ะมันจะประมาณสามสิบกรัมแต่อันนี้กระปุกละห้าสิบกรัมสองกระปุกคือพันกว่าบาทเดี๋ยววันนี้ห้าร้อยสิทธิ์ฟรีเลยนะฮะแต่ว่าสินค้าหลักของเราครับนี่ครับคอลลาเจนกระป๋องใหญ่ไซส์ สองแสน มิลลิกรัมนะครับวันนี้เนี่ยหนึ่งกระป๋อง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ปกติโปรโมชั่นที่เคยไปซื้ออยู่ในแอปพลิเคชันกันทั่วประเทศเนี่ยคือกระป๋องละ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ วันนี้จะถูกกว่าแอปพลิเคชันครับสองกระป๋องครับปกติ สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบ ลดไปเลยเหลือ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ และแถมฟรีอีกสองกระป๋องใหญ่ครับรวมแล้วเป็น สองแสน คูณสี่หรือ แปดแสน มิลลิกรัมกินได้แปดเดือนเลยฮะจาก หกพันสามร้อยหกสิบ นะครับจ่ายเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ แล้วอย่าลืมครับห้าร้อยสายแรกครับเอาครีมอิมนำฟรีไปเลยสองกระปุกไปโบ๊ะให้ชื่นใจเลยนะครับ
โอ้โห
ทั้งหมดครับ เจ็ดพันเจ็ดร้อยสี่สิบ บาทจ่ายเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ หยิบมือถือขึ้นมาครับกดตามผมครับ ศูนย์ สอง เจ็ด หก หก แปด แปด เก้า เก้า หรือ ไลน์ แอท อามาโดเก้าเก้า นะครับซึ่งอันนี้สามารถจองสิทธิ์ไว้ก่อนได้นะเพราะว่าบางคนเนี่ยเงินเดือนออกยี่สิบห้าบางคนออกสามสิบจองไว้ได้หมดเลยเพราะนี่คือเบอร์บริษัทเอง
อ๋อยังไม่ต้องจ่ายใช่ไหม
ยังไม่ต้องจ่าย
จอง
ไปถึงหน้าบ้านแล้วค่อยจ่ายเงินก็ได้
ใช่แล้วคืออันนี้ต้องบอกว่าเราแบบอำนวยความสะดวกคือบางคนเป็นห่วงไงพอจะซื้อของแล้วรู้สึกว่าต้องจ่ายเงินเลยใช่ไหมต้องลำบากออกไป เอ ที เอ็ม คนเยอะอะไรเงี้ยอันนี้ไม่ต้องครับพนักงานจะเอาสี่กระป๋องทองใหญ่เนี่ยพร้อมครีมสองกระปุกเนี่ยไปให้ดูหน้าบ้านค่อยจ่ายเงินสด
รอไม่ได้นะต้องบอกเลยว่าเจ้าสัวมาทั้งทีเนี่ยแล้วโปรแบบนี้ไม่ได้มีสเปะสปะนะมาให้เฉพาะห้าร้อยก็คือห้าร้อยแล้วจบเลยเพราะฉะนั้นโทรเดี๋ยวนี้เลยคุณผู้ชม
มาเปิดบ้านให้กับเราเลยมาเยี่ยมพ่อบ้านนะพาเมียพาโอ้ยพานี่ลูกเมียอีกครอบครัวนึงยังไม่มา
ไม่ใช่
โอ้โห
ไม่มี
ตรงเนี้ยเขาก็หัวเราะกันนี่มันตลกแถวนี้เอง
พอขึ้นรถจริงใช่ไหมจริงใช่ไหม
ย้ำโปรโมชั่นครั้งสุดท้ายนะครับนี่คือโปรโมชั่นคอลลาเจนกระป๋องสีทองกระป๋องใหญ่ไซส์สองเดือนนะครับซื้อสองกระป๋องแถมสองกระป๋องนะครับจาก หกพันสามร้อยหกสิบ บาทจ่ายเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ โทรมาทันห้าร้อยสายแรกครับรับครีมอิมนำไปอีกสองกระปุกเป็น Sleeping Mask นะครับที่ ศูนย์ สอง เจ็ด หก หก แปด แปด เก้า เก้า หรือ ไลน์ แอท อามาโดเก้าเก้านะครับถ้าเกิดฟังไม่ทันยังไงโทรมาก่อนก็ได้แล้วพนักงานจะให้ข้อมูลเพิ่มครับผม
เราขึ้นเบอร์เราขึ้นทุกอย่างให้บนหน้าจอแล้วคุณผู้ชมสามารถที่จะโทรได้เดี๋ยวนี้เลยเพราะฉะนั้นถ้าเลยห้าร้อยสายไปแล้วคือคุณต้องรออีกนานมากโทรเดี๋ยวนี้แล้วได้เดี๋ยวนี้ค่ะ
ขอบคุณเจ้าสัวกับภรรยากับซอนะฮะเนี่ยน่ารักมากทั้งคู่เลยหมดเวลาแล้วครับแล้วกลับมาพบกันใหม่กับรายการพ่อบ้านงานเข้า สวัสดีครับ
ครับ